สวัสดีครับ ผมฟิชเชอร์
สวัสดีค่ะ หนูฟิชชี่ วันนี้หนูจะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับกองตรวจสอบเรือประมงสินค้าสัตว์น้ำและปัจจัยการผลิตค่ะ ซึ่งหน่วยงานของฟิชชี่จะอยู่ในสังกัดกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกองตรวจสอบเรือประมงของฟิชชี่มีภารกิจดังนี้ค่ะ ออกใบอนุญาตและหนังสือรับรองเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกและนำผ่านซึ่งสัตว์น้ำหรือผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำและปัจจัยการผลิต ควบคุม ตรวจสอบ และกำกับดูแลการเข้าและออกท่าเทียบเรือประมงของเรือประมงไทยและเรือประมงต่างประเทศ และตรวจสอบการดำเนินการของท่าเทียบเรือประมง กิจการแพปลาและการค้าสัตว์น้ำ ควบคุม ป้องกัน และปราบปรามการค้าสัตว์น้ำและปัจจัยการผลิตที่ใช้ทางการประมงให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด มีหน่วยงานในสังกัดที่ทำหน้าที่ในการดำเนินงานตามภารกิจดังนี้ค่ะ หน่วยงานส่วนกลางแบ่งออกเป็น หนึ่ง ฝ่ายและ ห้า กลุ่ม ดังนี้ค่ะ ฝ่ายบริหารทั่วไป กลุ่มวิเคราะห์และพัฒนาระบบการตรวจสอบเรือประมง สินค้าสัตว์น้ำและปัจจัยการผลิต กลุ่มควบคุมการนำเข้าส่งออกสัตว์น้ำ กลุ่มควบคุมวัตถุอันตรายและการค้าปัจจัยการผลิต กลุ่มตรวจสอบเรือประมง และกลุ่มตรวจสอบสัตว์น้ำและท่าเทียบเรือประมง และมีหน่วยงานที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคทั้งหมด สิบ ศูนย์ และด่านตรวจประมงที่อยู่ภายใต้ศูนย์จำนวน ยี่สิบสี่ ด่าน
ในส่วนที่ สอง กระบวนการปฏิบัติงานมีทั้งหมด สี่ กระบวนงาน กระบวนงานที่ หนึ่ง การตรวจสอบเรือประมงไทยและสัตว์น้ำ ซึ่งเป็นการกำกับดูแลการแจ้งเข้าออกเรือ และปริมาณสัตว์น้ำที่มีการขนถ่ายณท่าเทียบเรือ มีวัตถุประสงค์เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันมิให้เรือประมงทำการประมงผิดกฎหมาย โดยดำเนินคดีกับเรือประมงที่กระทำความผิด ในการตรวจสอบเรือประมงไทยและสัตว์น้ำดำเนินการโดยชุดสหวิชาชีพ ซึ่งประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่กรมประมง กรมเจ้าท่า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และกรมการจัดหางาน มีกระบวนการควบคุมการตรวจสอบดังนี้ ก่อนออกทำการประมง เจ้าของเรือจะต้องแจ้งผ่านระบบ Single Window for Fishing Fleet หรือที่เรียกกันว่า อี สองแปดห้า เจ้าหน้าที่จะเข้าตรวจสอบเรือและคนประจำเรือก่อนที่เรือจะออกไปทำการประมงได้ ระหว่างการทำการประมง เรือประมงจะถูกติดตามและเฝ้าระวังโดยศูนย์ เอฟ เอ็ม ซี ผ่านระบบ วี เอ็ม เอส และผู้ควบคุมเรือจะต้องบันทึกข้อมูลการทำการประมงในล็อกบุ๊ก เมื่อเรือประมงกลับเข้าเทียบท่า ฟิชเชอร์จะให้เจ้าของเรือแจ้งระบบผ่าน อี สองแปดห้า เมื่อเรือเทียบท่า เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบเรือ คนประจำเรือ และสัมภาษณ์ผู้ควบคุมเรือหรือลูกเรือ หลังจากนั้น เจ้าหน้าที่จะดำเนินการควบคุมขนถ่ายสัตว์น้ำ ณ ท่าเทียบเรือ โดยชนิดและปริมาณสัตว์น้ำจะต้องสอดคล้องกับเครื่องมือทำการประมงและล็อกบุ๊ก และไม่มีสัตว์น้ำต้องห้าม หลังจากการขนถ่ายสัตว์น้ำเสร็จสิ้น ท่าเทียบเรือจะต้องจัดทำแบบบันทึกเรือเข้าเทียบท่า และปริมาณสัตว์น้ำขึ้นท่าหรือ แอล ดี และหนังสือกำกับการซื้อขายสัตว์น้ำหรือ เอ็ม ซี พี ดี ผ่านระบบ Thai Flag เพื่อใช้ในการซื้อขายสัตว์น้ำและการตรวจสอบย้อนกลับ
กระบวนงานที่สอง การตรวจสอบเรือประมงต่างประเทศและสัตว์น้ำ ประเทศไทยนำหลักการมาตรการรัฐเจ้าของท่าที่ เอฟ เอ โอ กำหนดมาใช้ในการควบคุมตรวจสอบเรือประมงต่างประเทศ ซึ่งมีกระบวนการตรวจสอบดังนี้ ผู้ควบคุมเรือหรือตัวแทนสายเรือจะต้องแจ้งขอนำเรือเข้าเทียบท่าผ่านระบบ พี เอส เอ็ม เจ้าหน้าที่ประมงตรวจสอบข้อมูลว่าเรือประมงไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกับการทำการประมง ไอ ยู ยู ในกรณีมีเหตุอันควรสงสัยจะมีการทวนสอบยืนยันกับรัฐเจ้าของธง รัฐชายฝั่ง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนพิจารณาอนุญาตให้เรือเข้าเทียบท่า เมื่อเรือเข้าเทียบท่า เจ้าหน้าที่ขึ้นตรวจเรือโดยตรวจสอบเอกสาร เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ และสัมภาษณ์ผู้ควบคุมเรือ แล้วจึงจัดทำรายงานผลการตรวจสอบเรือ เพื่ออนุญาตให้ดำเนินการขนถ่ายสัตว์น้ำ ซ่อมแซม หรืออื่นๆ ตามที่ร้องขอได้ค่ะ เมื่อตรวจสอบเรือแล้ว ผู้ประกอบการจะต้องขออนุญาตนำเข้าสัตว์น้ำผ่านระบบ เอฟ เอส ดับเบิลยู หลังจากได้รับใบอนุญาตจึงเริ่มขนถ่ายได้ โดยเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบชนิดและปริมาณสัตว์น้ำในระหว่างการขนถ่าย เมื่อการขนถ่ายเสร็จสิ้น แล้วจึงจัดทำหนังสือกำกับการจำหน่ายสัตว์น้ำนำเข้า หรือ ไอ เอ็ม ดี เพื่อสิ้นสุดกระบวนการนำเข้า และฟิชชี่จะมาแนะนำกระบวนงานที่สาม กระบวนงานควบคุม และนำเข้าส่งออกสัตว์น้ำ หรือผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ เป็นการควบคุมตรวจสอบ โดยอนุญาตและตรวจสอบสินค้าที่นำเข้าส่งออก ณ ด่านตรวจประมง เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายและมาตรการระหว่างประเทศ เช่น เอ็น พี โอ เอ ไอ ยู ยู โอ ไอ อี Codex CITES เป็นต้น การตรวจสอบสัตว์น้ำนำเข้า มีกระบวนการควบคุมตรวจสอบดังนี้ ผู้นำเข้าต้องยื่นคำขอผ่านระบบ เอฟ เอส ดับเบิลยู เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลและพิจารณาอนุญาต เมื่อสินค้ามาถึงด่านตรวจขาเข้า ผู้นำเข้าต้องแจ้งตรวจสินค้าผ่านระบบ เอฟ เอส ดับเบิลยู เจ้าหน้าที่เปิดตรวจสินค้าตามหลักเกณฑ์ความเสี่ยง และอาจจะสุ่มตัวอย่างเพื่อตรวจโรคระบาดและสารตกค้าง ฟิชชี่จะมาบอกว่าสำหรับกุ้งทะเลบางชนิดและปลาคาร์ฟเป็นสัตว์น้ำที่มีความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคและผลกระทบค่อนข้างสูง จึงจำเป็นต้องมีการกักเพื่อตรวจพิสูจน์โรคตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ หลังจากตรวจสอบสินค้าแล้ว เจ้าหน้าที่จะทำ ไอ เอ็ม ดี เพื่อใช้ในการตรวจสอบย้อนกลับสำหรับการส่งออกสัตว์น้ำหรือผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำนั้น ผู้ส่งออกจะต้องยื่นคำขอผ่านระบบ เอฟ เอส ดับเบิลยู ก่อนการส่งออก เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลและพิจารณาอนุญาตให้ส่งออก ผู้ส่งออกแจ้งตรวจสินค้าผ่านระบบ เอฟ เอส ดับเบิลยู เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสินค้าเมื่อสินค้ามาถึงด่านตรวจขาออก โดยการตรวจสอบสินค้าเป็นการดำเนินการเพื่อให้สอดคล้องตามมาตรการหรือเงื่อนไขของประเทศคู่ค้า เช่น มาตรการ ไอ ยู ยู ของ อี ยู เอ็ม เอ็ม พี เอ ของสหรัฐอเมริกา และสัตว์น้ำมีชีวิตเพื่อการบริโภคของจีน เป็นต้นค่ะ
กระบวนงานที่ สี่ กระบวนงานตรวจสอบปัจจัยการผลิต มีการควบคุมตรวจสอบทั้งการนำเข้า ส่งออก และการค้าภายในประเทศ ให้เป็นไปตามมาตรฐานและข้อกำหนดของกฎหมายหรือระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้อง การตรวจสอบปัจจัยการผลิตแบ่งออกเป็น สาม ส่วนดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง การควบคุมวัตถุอันตราย ซึ่งวัตถุอันตรายทางการประมงแบ่งเป็น สี่ ชนิดตามระดับความเป็นอันตราย ซึ่งควบคุมโดยการขึ้นทะเบียน การออกใบอนุญาตผลิต นำเข้าส่งออก นำผ่าน และครอบครอง รวมถึงการควบคุมตรวจสอบให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด ส่วนที่ สอง คือการตรวจสอบอาหารสัตว์น้ำ มีภารกิจในการตรวจสอบนำเข้าอาหารสัตว์น้ำณด่านตรวจประมง ตรวจสอบการส่งออกอาหารสัตว์และออกหนังสือรับรองการตรวจสอบหรือ สอสอง ตรวจสอบและประชาสัมพันธ์การจำหน่ายอาหารสัตว์น้ำภายในประเทศ ส่วนที่ สาม การตรวจสอบยาที่ใช้กับสัตว์น้ำ เพื่อควบคุมการจำหน่ายยาที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้เป็นไปตามที่พรบยากำหนด จากการดำเนินการที่ผ่านมาหน่วยงานได้รับรางวัลเลิศรัฐ ซึ่งเป็นรางวัลแห่งความสำเร็จในหลาย ๆ ด้าน อย่างไรก็ตาม กองตรวจสอบเรือประมงยังคงมีความมุ่งมั่นในการยกระดับคุณภาพการให้บริการ และเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน ตามวิสัยทัศน์กรมประมง ที่มุ่งพัฒนาและบริหารการเปลี่ยนแปลง เพื่อนำไปสู่การประมงที่ยั่งยืน